สนับสนุนโดย สมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของนางเอกสาวชื่อดังอย่างน้องแต้วณฐพรค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของนางเอกหรือว่าเจ้าแม่นาคีนี่แหละค่ะกับบทบาทการเป็นศิลปินนักร้องเบอร์แรกของทางช่อง 3 SD เรียกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างทางช่อง 3 SD เนี่ยนะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าปั้นศิลปินปั้นดารานักร้องให้กับทางวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยแหละและที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะว่าน้องแต้วณฐพรถือว่าเป็นเบอร์แรกของช่อง 3 นั่นเองนะคะและการปรากฏตัวในครั้งนี้เนี่ยมีการปล่อย teaser ออกมาแล้วมีการปล่อยเพลงออกมาแล้วกระแสการตอบรับกระแสหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างฮือฮาอย่างมากเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของน้องแต้วณฐพรและอีกหนึ่งสิ่งทางช่อง 3เนี่ยน่าจะเห็นแววของน้องแต้วณฐพรหลังจากที่น้องแต้วเนี่ยนะคะมีการเต้นใน TikTok ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้ว่าน้องแต้วเนี่ยสามารถร้องเล่นเต้นโชว์ได้ด้วยนะคะทำให้การเป็นนักร้องหรือการเป็นศิลปินเบอร์แรกของทางช่อง 3เนี่ยไม่ผิดโผนะคะนั่นคือน้องแต้วณฐพรนั่นเองแต่การร้องในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากร้องแล้วนอกจากเต้นแล้วแล้วก็ต้องมีโชว์ performance ต่างๆบนเวทีโชว์ performance ใน MV ค่ะสิ่งที่เราเห็นคือเห็นได้ชัดมากๆว่าน้องแต้วทำได้ very good มากๆเลยนะคะทำได้ดีมากๆขอปรบมือให้เลยและการร้องในครั้งนี้เนี่ย featuring ค่ะกับนักร้องระดับเทพเลยก็ว่าได้นะอย่างคุณกวินดูวานนั่นเองนะคะถือว่าเป็นการรวมตัวการเขาเรียกว่าการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยส่วนผสมที่ลงตัวมากๆและงานนี้ยังได้โปรดิวเซอร์คนเก่งนะคะอย่างคุณแทนนะคะแล้วก็คุณคัตโตะลิปตาด้วยสุดยอดจริงๆค่ะกลมกล่อมมากๆเลยนะคะหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ตอนนี้เนี่ย ยอดวิวเพลงของน้องแต้วนะคะนั่นคือเพลง Baby Boo นะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่ากระแสการตอบรับดีจริงๆอย่างที่บอกไว้นะคะยอดวิวตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยทีเดียวก็ฝากนะคะเข้าไปดู performance ของน้องแต้วณฐพรถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของน้องแต้วณฐพรเลยจากการเป็นนางเอกนะคะในละครตอนนี้กลายมาเป็นศิลปินนักร้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเล็กซี่เชื่อแน่ว่า จะมีดารานักแสดงพระเอกนางเอกคนต่อๆไปค่ะ ที่ทางช่อง 3 เนี่ยจะมาปั้นเป็นศิลปินดังระดับประเทศนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยให้กำลังใจด้วยนะคะ ดารานักแสดงทุกๆคนรวมไปถึงน้องแต้ว ณฐพรค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปดูความเคลื่อนไหว อยากจะไปดูความน่ารักหรือว่าอยากจะไปดูฝีไม้ลายมือของน้องแต้ว ณฐพรค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube iTunes หรือรวมไปถึงค่ะ ในส่วนของเพลงบนหน้าปัดวิทยุ เราจะได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ ความแซ่บความร้อนแรงของน้องแต้ว ณฐพรนะคะ ฝากเพลงนี้ด้วย Baby Blue ค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ Subscribe ไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะ รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของ Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราสดๆ ผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปเต้นแบบน้องแต้วก่อนแล้วล่ะค่ะ